สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดินที่ เฮาเคยลงไปเทื่อนั้นพี่น้องจ๋าที่มันกำแพงพังเนาะ ตอนนี้เฮาได้เฮ็ดขึ้นมาใหม่แล้วเพื่อนๆ กำแพงที่เคย พัง เฮ็ดใหม่แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นดินเฮาที่ไว้ปลูกบ้านเนาะจ้ะ ประมาณ งานกว่าๆนี่พี่น้องเกือบ2งานพุ่นละ แต่ว่าที่ อยากได้บ้านคืออุ๋งอิ๋งอยู่จ้ะแต่ว่า ลูกชายเพิ่นบ่มักนำแหม อันนี้คือหม้องเฮาเฮ็ดสิเฮ็ดบ้านเนาะจ้ะเนาะ แล้วตรงนี้เป็นถนนเข้าบ้านน้องกำลังเฮ็ดอยู่จ้ะ ถนน จะเอาซิกแพคมาเทอยู่จ้ะ อีกโดนอยู่จ้ะกว่าจะได้มาเฮ็ดเนาะอีกโดนเติบอยู่ เดี๋ยวใช้น้องเขามาดันดินแถวนี้ขึ้นไปนำ บ่ให้มันอยู่ในถนนเนาะ อันนี้ทางถนนน้องที่เฮาย่างขึ้นมาเมื่อกี้นะจ๊ะเนาะ มันก็ลบลงไปปานนี้ขนาดนี้เลยนะจ๊ะ กำแพงที่เฮาเฮ็ด หนาพูดเลยจ้ะ ไปสุดพูดเลย ที่ทั้งหมดตรงนี้มันเป็นที่ประมาณเกือบไร่หรือเปล่าพี่น้อง ไร่กว่า นั่นแหละ ก็ได้ประมาณนี้ ถนน อันนี้ประมาณอัน13เมตรเนาะจ้ะ จากพื้นถนนตรงนี้เนาะจ้ะเนาะจากพื้นถนนตรงนี้ จนฮอดพู้นฮอดตรงพู้นเนาะจ้ะ กำแพงอีกฝั่งหนึ่งคือ13เมตรเนาะจ้ะเนาะ อันความยาวประมาณ24เนาะจ้ะ แต่ถ้าเกิดเฮาบ่เฮ็ดถนนก็คือจะไล่ๆกัน ประมาณ20 23ทางกว้างแล้วนะทางยาวประมาณ25หรือจะ ประมาณ25นี่แหละถ้าเฮาย่นถนนลงมาเฮาก็เหลือแค่13เมตร ตรงกว้างของที่เฮาที่เฮ็ดบ้านเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ความยาวก็ประมาณ20 25กว่าๆนี่แหละพี่น้อง25เมตรกว่าๆนั่นแหละ จะคอยดูตอนเฮาเฮ็ดบ้านเนาะจ้ะเนาะว่าจะได้จะประมาณไหนแล้วถนนเฮาก็ได้แบบนี้แหละจ้ะเพราะว่า โอเคนะจ๊ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้ดูบ้านเรา ตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อีกปี2 ปีนั่นแหละพี่น้องจ้าจะกลับมาอยู่เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ เราเตรียมดินเตรียมอะไรไว้เนาะพี่น้อง ขอบคุณค่ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะ